สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 1097 กุยอู้ รัชทายาทของชิงเทียนและยอดฝีมือเผ่าโลหิตอมตะมากมายฝ่ายชิงเทียน หลบซ่อนอยู่ใกล้เมืองอิงซามโดยตลอดพวกเขาเป็นม้ามืดที่อยู่เบื้องหลังของทุกอย่าง เพราะการต่อสู้ครั้งใหญ่ของเผ่ามนุษย์และเผ่าอมนุษย์ พวกเขาเองก็มีส่วนร่วมด้วยตลอด เพียงแต่ว่าพวกเขาใช้วิธีที่ค่อนข้างคลุมเครือเหมือนดังร่างเงาและวิญญาณที่คอยผลักดันสถานการณ์อยู่อย่างลับๆในเหตุการณ์การพังกำแพงเมืองอิงซาก็มีความเกี่ยวข้องกับพวกเขา เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นการผลักดันให้เกิดการต่อสู้ครั้งแรกของเผ่ามนุษย์และเผ่าอมนุษย์จนทำให้ทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บและล้มตายกันนับไม่ถ้วน ก่อนหน้านี้ไม่นานเผ่าโลหิตอมตะที่แฝงตัวอยู่ในเผ่าอมนุษย์ ได้เสนอแผนการกับมารมังกรกลืนสวรรค์ว่าให้จับตัวเผ่ามนุษย์หลายพันคนมาเป็นตัวประกันเพื่อบีบบังคับให้เผ่ามนุษย์ในเมืองอิงซาต้องออกมาสู้กับเผ่ามนุษย์เป็นการตัดสิน เผ่าโลหิตอมตะที่แฝงตัวอยู่ในภายในเมืองอิงซาใช้วิธีการปลุกระดมให้คนอื่นๆทำเรื่องที่เลวร้าย เพื่อทำให้อารมณ์ของทุกคนแปรปรวนและในที่สุดก็ทำให้เกิดการต่อสู้ครั้งที่3ระหว่างเผ่ามนุษย์และเผ่าอมนุษย์เริ่มต้นขึ้น และการต่อสู้ในครั้งนี้ก็เกือบจะทำให้เผ่ามนุษย์ภายในเมืองอิงซาทั้งหมดพินาศย่อยยับ หากไม่ใช่ว่าจางลั่วเฉินที่เป็นตัวแปรสำคัญปรากฏตัวขึ้นมา แผนการของรัชทายาทของชิงเทียนก็คงสำเร็จไปแล้ว ใช้เผ่าอมนุษย์ทำลายเผ่ามนุษย์ คือสิ่งที่รัชทายาทชิงเทียนทำมาโดยตลอด ก่อนหน้านี้ไม่นานหลังจากที่จางลั่วเฉินและฮวงยันเฉินหนีออกมาจากเมืองอิงซาแล้ว รัชทายาทของชิงเทียนก็ส่งตัวกุยอู้ตามหลังพวกเขาทั้งสองไปทันทีเพื่อตามหาร่องรอยของพวกเขาและคิดที่จะกวาดล้างพวกเขาทั้งหมดไม่ให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียว กุยอู้เป็นหนึ่งในสี่สุดยอดฝีมือของรัชทายาทชิงเทียน เขาอยู่ในลำดับที่ 92 ของรายชื่อขั้นครึ่งเซียนนอกระบบและมีความเชี่ยวชาญในวิธีหลบซ่อนสะกดรอยและลอบฆ่าอย่างยิ่ง ก่อนหน้าที่จะเข้ามาในโลกชิงหลงกุยอู้เคยลอบสังหารเซียนของเผ่ามนุษย์คนหนึ่งจนทำให้เซียนคนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส แม้ว่าการลอบฆ่าครั้งนั้นจะล้มเหลวแต่เขากลับเดินออกมาด้วยท่าทางที่สบายใจแม้แต่เซียนก็ไม่อาจจะรั้งเขาไว้ได้ เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว พลังของชายคนนี้จะน่ากลัวขนาดไหนกัน ชายร่างกำยำที่มีสองหัวและแขนสี่ข้างกล่าวด้วยน้ำเสียงดุดันว่า กุยอู้ยังไม่กลับมา รัชทายาทแห่งชิงเทียนขมวดคิ้วเล็กน้อย แม้เขาจะเชื่อมั่นในตัวของกุยอู้มากแต่ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยวางใจ แล้วสั่งการออกไปว่า ช้างว่านเจ้าไปตามหาเครื่องหมายของกุยอู้แล้วตามไปดูเขาสักหน่อย รีบไปรีบกลับล่ะ ได้ ชายร่างกำยำสองหัวสี่แขนประสานมือคำนับรัชทายาทแห่งชิงเทียน จากนั้นเขาก็กางปีกสีแดงออกและกลายเป็นเมฆโลหิตบินลอยออกไปอย่างรวดเร็ว เซียนโลหิตจั่วเทียนยืนอยู่ด้านหลังของรัชทายาทแห่งชิงเทียนเขากล่าวด้วยเสียงแหบพร่าว่า หรือว่าองค์ชายกังวลว่าจะเกิดอันตรายกับกุยอู้กัน คิกคิก เสียงหัวเราะราวกับระฆังสีเงินดังขึ้น หญิงสาวผู้เย่อหยิ่งที่สวมเกราะสีเงินขาวกล่าวว่า แม้จางลู่เฉินและฮวงเยียนเฉินจะร่วมมือกัน พวกเขาก็ไม่อาจจะรั้งกุยอู้เอาไว้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นจางลู่เฉินได้รับบาดเจ็บหนัก เขาไม่น่าจะลงมือได้ กุยอู้จะได้รับอันตรายได้อย่างไร ใบหน้าของหญิงสาวผู้เย่อหยิ่งสวยงามไปที่สุด ผิวพรรณขาวใสราวกับหยก นางคือหญิงสาวที่สวยงามที่สุดคนหนึ่งเลย เพียงแต่ว่านางกลับสวมใส่เสื้อผ้าที่เปิดเผยมากไปหน่อย เกราะสีเงินขาวที่สวมอยู่นั้น ปกปิดส่วนสำคัญบนเรือนร่างของนางเอาไว้เล็กน้อยเท่านั้น ส่วนที่เกราะไม่ได้ปิดบังนั้น เผยให้เห็นผิวขาวราวกับหยก ทรวงอกของนางมีรูปทรงเป็นครึ่งวงกลมสองลูก สะโพกงามงอนมากกว่าครึ่งที่ไม่ได้ถูกเกราะปิดบังเอาไว้ มันทำให้นางดูยั่วยวนเป็นพิเศษ ไม่ว่าใครที่ได้มองเห็นนาง เกรงว่าจะต้องทำให้ร่างกายรุ่มร้อนเป็นแน่ นางคือสนมเอกของรัชทายาทแห่งชิงเทียน และขณะเดียวกัน นางก็เป็นองค์หญิงคนหนึ่งของฝ่ายฉีเทียนด้วย นางก็คือองค์หญิงเยี่ยนซิน ฝ่ายฉีเทียนคือผู้นำของฝ่ายทั้ง10ของเผ่าโลหิตอมตะ พวกเขามีอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร อีกทั้งองค์หญิงเยี่ยนซินยังเป็นยอดฝีมือระดับสูงคนหนึ่ง ข้างกายของนางมียอดฝีมือของฝ่ายฉีเทียนติดตามเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้แม้แต่รัชทายาทแห่งชิงเทียนก็ไม่คุ้นเคยกับการแต่งตัวและการดำเนินชีวิตของนางเสียที และไม่อาจจะควบคุมอะไรได้ด้วยเช่นกัน ประมุขฝ่ายฉีเทียนและประมุขฝ่ายชิงเทียนเกี่ยวดองกันด้วยการแต่งงานของแต่ละรุ่น แม้รัชทายาทแห่งชิงเทียนจะเป็นชายที่กล้าหาญและมีพรสวรรค์สติปัญญา ก็ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ได้ แน่นอนว่าขอเพียงองค์หญิงเยี่ยนซินรักษาเงื่อนไขพื้นฐานเอาไว้ได้ รัชทายาทแห่งชิงเทียนก็จะอยู่เคียงข้างนางได้ตลอดไป เซียนโลหิตจั่วเทียนรู้ว่ารัชทายาทแห่งชิงเทียนเห็นด้วยกับองค์หญิงเยี่ยนซินเป็นอย่างมาก เขาจึงเบี่ยงเบนประเด็นออกไปแล้วถามว่า องค์ชายฝึกฝนร่างกายไปถึงขั้นไหนแล้ว ข้าฝึกฝนทวารให้กลายเป็นเซียนได้122จุดแล้วเหลืออีกเพียง20จุดเท่านั้นร่างกายของข้าก็จะกลายเป็นเซียน รัชทายาทแห่งชิงเทียนกล่าวเสียงเรียบ การฝึกฝนร่างกายทำให้รัชทายาทแห่งชิงเทียนมีพลังที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ทว่ายิ่งฝึกฝนมาถึงช่วงหลังๆการฝึกฝนให้ทวารแต่ละจุดกลายเป็นเซียนได้นั้นจะต้องใช้ทรัพยากรเป็นจำนวนมากมายมหาศาล ระดับความยากของการฝึกฝนก็ทวีคูณขึ้นไปอีก คนที่จิตใจเด็ดเดี่ยวหนักแน่นไม่พอไม่สามารถที่จะฝึกฝนจนร่างกายกลายเป็นเซียนได้ เซียนโลหิตจั่วเทียนแสดงสีหน้าประทับใจออกมาแล้วกล่าวว่า ด้วยพลังขององค์ชายในตอนนี้ น่าจะไม่ได้อยู่ในอันดับที่7ของรายชื่อข้าศึกเซียนนอกระบบแล้ว อย่างน้อยก็ต้องอยู่ใน3อันดับแรก ลำดับรายชื่อเป็นของตายแต่คนเรายังต้องใช้ชีวิตต่อไป ดวงตาของรัชทายาทแห่งชิงเทียนเป็นประกายเป็นพิเศษ เขาเงยหน้าขึ้นไปมองผลเซียนลูกหนึ่งบนต้นไม้เหลืองทองที่อยู่บนหัว เขายิ้มแล้วกล่าวว่า หากว่ามันสุกเร็วกว่านี้ขึ้นอีกนิดก็น่าจะช่วยให้ข้าฝึกฝนทวารในจุดให้กลายเป็นเซียนได้ ที่ตัวของจางลั่วเฉินมีของล้ำค่ามากมาย เพียงแค่จับตัวเขามาได้ อย่างน้อยก็จะสามารถช่วยองค์ชายฝึกฝนทวารให้กลายเป็นเซียนได้ถึง10 จุด เซียนโลหิตจั่วเทียนกล่าว รัชทายาทแห่งชิงเทียนพยักหน้าพลางกล่าวว่า จางลั่วเฉินคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เจ้าหกเป็นคนที่ฉลาดขนาดนั้น ยังต้องตายด้วยน้ำมือของจางลั่วเฉิน หากต้องเผชิญหน้ากับเขาจริงๆ ทางที่ดีพวกเราจะต้องระวังมากขึ้นสักหน่อย การลงมือครั้งแรกจะต้องทำให้เขาอยู่สภาพแวดล้อมที่ไม่อาจจะมีอะไรช่วยเขาได้ จะต้องไม่ให้เขาได้มีโอกาสโต้กลับได้ เจ้าหกที่รัชทายาทชิงเทียนกล่าวถึงก็คือองค์ชายหกแห่งฝ่ายชิงเทียน และเขาก็ยังเป็นศิษย์คนที่4ของเซียนกระบี่เสวียนจี เฟิงหัน ความจริงแล้ว สิ่งที่รัชทายาทชิงเทียนยังไม่รู้ก็คือ องค์ชายสองของฝ่ายชิงเทียนเองก็ตายด้วยน้ำมือของจางเฉินด้วยเช่นกัน จากนั้นรัชทายาทแห่งชิงเทียนก็สั่งการให้เซียนโลหิตจั่วเทียนนำกำลังยอดฝีมือเผ่าโลหิตอมตะจำนวนหนึ่งมุ่งหน้าไปที่เมืองอิงซา เพื่อเก็บรวบรวมศพมนุษย์และอมนุษย์มายิ่งมากยิ่งดี เลือดของศพทั้งหลายนั้นจะสามารถช่วยให้พลังของเผ่าโลหิตอมตะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว มนุษย์และอมนุษย์ที่ตายไปมีจำนวนมากเท่าไหร่เผ่าโลหิตอมตะก็จะยิ่งสามารถแข็งแกร่งได้ขึ้นมากเท่านั้น ณทางด้านของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า มามังกรกลืนสวรรค์น่าจะโกรธจริงๆมันถึงกับยอมเอาต้นกำเนิดเซียนก้อนหนึ่งมาเป็นรางวัล เพื่อกระตุ้นให้เผ่าอมนุษย์เหล่านั้นออกตามหาร่องรอยของข้าเหมือนว่ามันจะมีต้นกำเนิดเซียนอยู่ไม่น้อยเลย ต้นกำเนิดเซียนเป็นสิ่งล้ำค่าที่ทำให้ใจเต้นและดิ้นรนได้ ชิงม่อเดินเข้ามาและกระซิบเบาๆที่ข้างหูของฮงเยียนเฉิน คิ้วของฮงเยียนเฉินเลิกขึ้นเล็กน้อยสายตาของนางเย็นเฉียบและไอค่าฟันที่เย็นเยือกและแผ่กระจายออกมาจากตัวของนางทันที เกิดอะไรขึ้นเหรอ จางลั่วเฉินถามฮงเยียนเฉินกล่าว ชิงม่อรับรู้ได้ถึงไอพลังของเผ่าโลหิตอมตะคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆนี้เขากำลังตามหาร่องรอยของพวกเราอยู่ ประสาทสัมผัสของชิงม่อแข็งแกร่งกว่าพวกเราอีกเหรอ จางลั่วเฉินสงสัยเล็กน้อย แม้ตอนนี้เขาจะได้รับบาดเจ็บหนักพลังสมาธิของเขาอ่อนแอลงแต่ทว่ายอดฝีมือทั่วไปก็ไม่อาจจะปิดบังประสาทสัมผัสของเขาได้ ก่อนหน้านี้ทำไมเขาถึงสัมผัสอะไรไม่ได้เลย ความสามารถของประสาทสัมผัสของชิงม่อแข็งแกร่งกว่าจางลั่วเฉินหรือฮงเยียนเฉินอธิบายว่า ชิงม่อเป็นเถาวัลย์เซียนนางมีสัมผัสที่ว่องไวและแข็งแกร่งเป็นอย่างมากไม่ว่าอันตรายใดๆที่เข้ามาใกล้นางรัศมีร้อยลี้มันจึงไม่อาจจะปิดบังประสาทสัมผัสของนางได้ ชิงม่อเติบโตขึ้นมามากกว่า 40,000 ปีแล้วไม่รู้ว่าผ่านเหตุการณ์ที่อันตรายมากน้อยขนาดไหนแล้ว พลังของประสาทสัมผัสจะต้องเหนือกว่ามนุษย์อยู่แล้ว จางลั่วเฉินพยักหน้าแล้วกล่าวอีกว่า รอบๆที่มั่นแห่งนี้เซียวเฮยติดตั้งค่ายกลหลบซ่อนที่ยอดเยี่ยมมากเอาไว้แล้ว จอมยุทธที่ยังไม่ถึงขั้นเซียนไม่อาจจะมองเห็น แสดงว่าฝ่ายตรงข้ามตามหลังพวกเรามาตลอด พวกเขาตามร่องรอยของพวกเราจนกระทั่งเข้ามาใกล้พวกเราขนาดนี้ได้ ฮงเยียนเฉินกล่าว สายตาของจางลั่วเฉินเหมือนกับกำลังครุ่นคิดอะไรอยู่ เขาสงสัยมาตั้งนานแล้วว่าการต่อสู้ระหว่างเผ่ามนุษย์และมนุษย์จะต้องมีคนทำตัวเป็นคลื่นใต้น้ำอย่างแน่นอน และการปรากฏตัวของเผ่าโลหิตอมตะคนนี้ก็พิสูจน์ถึงสิ่งที่เขาคาดเดาออกมาได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย จางลั่วเฉินเรียกต้าซือคง เอ้อซือคง เสี่ยวเฮย และซุนต้าตี้เข้ามา แล้วแบ่งหน้าที่ให้แต่ละคนไปจัดการติดตั้งกับดัก เขาต้องการจับยอดฝีมือเผ่าโลหิตอมตะคนนั้นไว้ แล้วฆ่าเขาให้ตาย เขาไม่อาจจะปล่อยให้เขาหนีไปได้ กุยอู้จะต้องเจอร่องรอยและหลักฐานที่จางลั่วเฉินและหงเยียนเฉินหลงเหลือไว้อย่างแน่นอน เขาถึงสามารถเข้ามาใกล้ขนาดนี้ได้ เพียงแต่ว่าค่ายกลหลบซ่อนที่เสี่ยวเฮยติดตั้งไว้นั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก แม้แต่กุยอู้เองก็ยากที่จะตามหาตำแหน่งที่แท้จริงของพวกของจางลั่วเฉินได้ ผ่านไปครึ่งชั่วยาม กุยอู้ก็เข้าไปอยู่ในภายในกับดักสังหารแห่งหนึ่งที่เสี่ยวเฮยติดตั้งเอาไว้ ตุ้ม ภายในค่ายกลนั้นมีสายฟ้าฟาดโจมตีลงมาอย่างน่ากลัว พลังที่แผ่กระจายออกมาปกคลุมกุยอู้ไว้ทั้งหมด ตอนที่กุยอู้กำลังทำลายค่ายกลและหนีออกมาได้ เขาได้รับบาดเจ็บหนักแล้ว ร่างกายของเขาไม่เกรียม มองไม่เห็นส่วนไหนที่สมบูรณ์เลยแม้แต่นิดเดียว ราวกับเขาเป็นฐานสีดำรูปร่างเหมือนคนเท่านั้น เซียวเฮยเดินออกมา มันหัวเราะแล้วกล่าวว่า <laughs> กับดักสังหารของข้า แม้แต่เซียนระดับต่ำยังได้รับบาดเจ็บหนัก คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะสามารถหนีออกมาจากกับดักได้ แสดงว่าเจ้ายังพอมีฝีมืออยู่บ้างนะ น่ารังเกียจจริงๆ กุยอู้ถลึงตามองเสี่ยวเฮย จากนั้นร่างของเขาก็สลายไปกลายเป็นหมอกสีดำกลุ่มหนึ่งพุ่งลงไปใต้ดิน ไม่ได้การละ เจ้าหนุ่มคนนี้มีความสามารถไม่ใช่น้อยเลย เขามีความเชี่ยวชาญในเพลงยุทธร่องหน ลงมือพร้อมกันฆ่าเขาซะ เสี่ยวเฮยร้องเสียงหลง และสะบัดกรงเล็บนำออกไปก่อน มันโจมตีไปยังตำแหน่งที่หมอกสีดำนั้นจางหายไป จากนั้นตาซือคง เอ้อซือคง ซุนต้าตี้และหงเยียนเฉินก็โจมตีกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้แผ่นดินตรงนั้นแตกละเอียด กลายเป็นดินไม่เกรียมสีดำสนิท แต่ว่าทุกคนก็ไม่พบศพของกุยอู้เลย เสี่ยวเฮยถอนหายใจออกมา ให้ข้าชะล่าใจเกินไปหน่อย เพลงยุทธล่องหนไม่ใช่สิ่งที่จอมยุทธทั่วไปจะสามารถฝึกฝนได้สำเร็จ เผ่าโลหิตอมตะคนนั้นจะต้องเป็นจอมยุทธที่อยู่ในรายชื่อขั้นครึ่งเซียนนอกระบบอย่างแน่นอน ชิงม่อกล่าวว่า เขาน่าจะเป็นกุยอู้ จอมยุทธในลำดับที่ 92 ของรายชื่อขั้นครึ่งเซียน มีเพียงกุยอู้เท่านั้นที่สามารถมีฝีมือในการหลบซ่อน และมีเพลงยุทธล่องหนได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดนั้น กุยอู้เป็นยอดฝีมือฝ่ายชิงเทียน ในเมื่อเขาปรากฏตัวมาที่นี่แล้ว แสดงว่าทายาทแห่งชิงเทียนคนนั้นจะต้องอยู่ใกล้ๆนี้อย่างแน่นอน จางลั่วเฉินไม่ได้เข้าร่วมในการต่อสู้ เขายืนอยู่ห่างๆพลางกล่าวว่า พวกเราจำเป็นต้องไปจากที่นี่ทันที หากต้องการจะหาที่ซ่อนตัวที่ปลอดภัยในทะเลทรายอิงเก๋อหมากลับไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย จางลั่วเฉินคิดถึงก่อนหน้านี้ที่เขาเข้าไปทะเลทรายสีแดงโดยไม่ได้ตั้งใจ ที่นั่นเป็นใจกลางของโลกชิงหลง มันมีรอยแยกมิติและอาณาเขตมืดสลัวเป็นจำนวนมาก แม้ว่ามามังกรกลืนสวรรค์และรัชทายาทแห่งชิงเทียนจะตามหาที่นั่นพบ จางลั่วเฉินก็สามารถพาทุกคนไปยังค่ายกลขนส่งผ่านมิติที่อยู่ที่นั่นได้ จางลั่วเฉินพาทุกคนมาถึงทะเลทรายสีแดง หลังจากจัดการอะไรเรียบร้อยแล้ว เขาก็เข้าไปในโลกของม้วนภาพ และใช้พลังทั้งหมดในการรักษาการบาดเจ็บ เขาจำเป็นต้องฟื้นฟูสภาพของตัวเองให้อยู่ในจุดสูงสุดโดยเร็ว ตอนนี้สถานการณ์ในโลกชิงหลงเป็นภัยต่อจางลั่วเฉินมาก และทายาทแห่งชิงเทียนและมามังกรกลืนสวรรค์เหมือนกับเป็นภูเขาลูกใหญ่สองลูกที่กดดันให้เขาหายใจไม่ทั่วท้อง ขอเพียงเขาสามารถเลื่อนขั้นขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่ง เขาถึงจะสามารถข้ามผ่านสถานการณ์เช่นนี้ออกไปได้ หากว่าจางลั่วเฉินเป็นครึ่งเซียนระดับ9เขาคงจะเป็นฝ่ายบุกเข้าไปฆ่าพวกเขาได้แน่ทำไมต้องย้ายไปย้ายมาเพื่อหลบหนีเหมือนอย่างตอนนี้ด้วยล่ะ ระดับพลังเท่านั้น มีเพียงต้องเลื่อนระดับขึ้นไปให้ได้โดยเร็ว แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ